สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่พี่ใบมาเจอนี่เห็ดอะไรเนี่ย เหมือนเห็ด เหมือนเห็ดไอ้นี่น้ำหมากเลยเพื่อน มันคือเห็ดอะไรเนี่ยเพื่อน นี่ มันคือเห็ดอะไรเนี่ย เหมือนเห็ดน้ำหมากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นเนี่ย เนี่ย น่าอ่านมันออกจะสีชมพูอ่อนๆเนี่ย คล้ายๆกับเห็ดน้ำหมากเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะ เลย ถ่ายให้ดูนะว่ามันคือเห็ดอะไรเนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ย อยู่ใน park ตรงนี้เนาะ เราไม่เคยเห็นนะ เพื่อนนี้เนาะ โอ้ยเนี่ยบ่ มันนั่นออกมาสิเนี่ย หนอนก็เจาะด้วยนั่นเพื่อน สงสัยมันเป็นเห็ดกินได้แหละเนียนปะ เนียนเพื่อน หนอนมันเจาะด้วยนะ นี่เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง ค่อยก็บ่รู้จักเห็ดกินเนาะ แต่เขาบอกว่าถ้าเห็ด หนอนมันเจาะมันกินได้ใช่ไหม เพื่อน ถ้าเป็นเห็ดที่หนอนเจาะมันจะกินได้ใช่ไหม เพิ่งจะเจอเนี่ย เพิ่งจะเห็นเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าออสเตรเลีย เฮ้ย จิงโจ้เข้ามา <laughs> ตกใจหมด เพื่อน จิงโจ้เข้ามาตกใจหมด <laughs> กำลังเก็บเห็ดอยู่ เอาวิ่งเข้ามานะคะเพื่อนจิงโจ้วิ่งเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้อันพี่ใบมัวแต่ก้มเก็บเห็ดอันจิงโจ้วิ่งเข้ามา <laughs> นั่นเพื่อนเมื่อกี้น่ะกำลังก้มเก็บเห็ดอยู่นั่นเพื่อน จิงโจ้วิ่งเข้ามาตกใจเลยแต่มันไม่ได้ทำอะไรนั่นเพื่อน มันวิ่งเข้ามามองเหมือนกับว่าเราทำอะไรเงี้ย นี่เนาะเก็บเห็ดอยู่นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอันทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราพามาดูจิงโจ้ดันเจอเห็ดนะเหมือนเห็ดกินได้เลยเพื่อน ก็เลยอยากจะถามว่าใครรู้จักมั่งนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวเรา ไปก่อนละเด้อนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ